สว่านใช้ G97 นะ รอบปกติใช้เท่าไหร่อ่ะ500ผมใส่ไปก่อนแล้วกันนะ M3 เนาะ นี่ปัญหางานเจาะเหมือนกันถ้า M3 แบบเดิมก็เจาะไม่ได้อีก สว่านรูดอีกพัง
โอ้เราก็ลืมคิดตรงนี้เลยเนาะ
ครับ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
นะ ผมก็วิ่งมา อันนี้แล้วแต่ว่าเราถนัดแบบไหนนะ Z สมมุติว่า5มิลถ้าเราเซตงานดีนะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
M8 เปิดน้ำปกตินะครับ สว่านไม่มีอะไรเลย ใส่ feed ไว้ข้างนอกไหมเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมีพารามิเตอร์ feed หรือเปล่า ใส่ feed ที่จะใช้ในการเจาะยกตัวอย่าง feed 0.1 นะครับ โดยปกติแล้วเครื่องกลึงมันจะเป็น G95 อยู่แล้ว feed 0.1 มิลลิเมตรต่อรอบอยู่แล้วนะครับ
feed เป็น feed ต่อรอบอยู่แล้ว
นะครับ นะ เข้า drill นะ เจาะนำศูนย์ก่อนไหมไม่ต้องนะ
เอานำศูนย์ครับ
นำศูนย์นะ centering
ผมจะติดปัญหาการนำศูนย์อยู่เนี่ย
centering
ครับ
นะครับระยะถอยรูปมันจะเป็นแนวตั้งนะไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ retract ถอยกี่มิลสมมติว่าถอย5มิล reference ที่ไหนที่ Z0
ใช่
นะครับ
ไซส์
safety มันจะมี retract กับ
สาม
safety นะ 3มิล
อ่า
depth ลงไปลึกเท่าไหร่
เอาไปสัก5 มิลพอครับ
เป็น absolute นะ ใส่-5หรือถ้าเราใช้ตัวนี้จะเป็น increment คำว่า increment จะนับจากตำแหน่ง
อืมนั้นเกิน
ด้านหน้านะไม่ใช่ที่ผิวนะ
ด้านที่จุดที่มันอยู่
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาลึก5อาจจะต้องใส่เป็น8หรือเป็น10อะไรก็แล้วแต่
อ่า
อืมเรา
นะครับ แค่นี้นะ โอเค ตำแหน่งคืออะไร x 0แค่นี้ ผมถอย g 0 z สัก50ก่อน ทีหนึ่งก็ x 200 z 200 m 9 m 5 m 30